เวลาเฮาสิปลุกเฮือนปลุกซานในที่ว่าง ที่ว่างที่บ่เคยปลุกเฮือนมาก่อนนะ เฮาจะต้องทำพิธีขออนุญาตย้ายแม่ธรณีก่อนครับ เครื่องกะมีดอกไม้เทียนคู่ ดอกไม้เทียนคู่ใส่ส่วยแล้วก็ใส่ขัน ให้ผู้ที่เป็นเจ้าของพิธีน่ะ ใส่เสื้อผ้าเรียบร้อยแล้วก็ผ้าเสบียงว่าผ้าลายก็ได้ ผ้าขาวก็ได้ เสบียงบ่า แล้วก็ออกไปนั่งตรงสถานที่สิสร้างบ้าน แล้วก็กล่าวคำขอย้ายแม่ธรณีว่าจั่งซี้ครับ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อนุตตะโร ปุริสะทัมมะสารถิ สัตถา เทวะมนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตัง เวทิตัพโพ วิญญูหีติ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อุชุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ญายะปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สามีจิปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ยะทิทัง จัตตาริ ปุริสายุคานิ อัฏฐะ ปุริสะปุคคะลา เอสะ ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเณยโย อัญชะลีกะระณีโย อนุตตะรัง ปุญญักเขตตัง โลกัสสาติ